มาถึงคลิปที่สามนะคะ เรื่องปัญหาค่าสูงสุดและต่ำสุดของฟังก์ชัน อ้อ แต่ก่อนที่เราจะมาตรงเนี้ย คราวที่แล้วครูติดไว้นิดเดียว ขอดูหน่อยนึงนะ ตอนจบเนี่ยครูเจอแล้ว โถ ตรงนี้นะ จำได้ไหม เราดิฟสองรอบ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็หนึ่งส่วนห้าเข้าไปแทน ครูอะได้สี่ส่วนห้า เศร้าใจมากเลย จริงๆมันลบสี่ส่วนห้านะ นักเรียนก็คงเห็นกันหมดทุกคนแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ฟังครูแล้วใช่ไหม แต่ไม่รู้จะบอกยังไงใช่ไหม ลบสี่ส่วนห้ากำลังสามคูณห้าก็ติดลบไง เมื่อคราวที่แล้วครูเขียนว่าเป็นบวกมันก็เลยเพี้ยน พอติดลบก็เป็นฟังก์ชัน ก็เป็นเว้าล่าง นั้นก็สูงสุด ตรงนี้ก็เป็นคำว่าสูงสุด อันนี้ก็ค่าสูงสุดนั่นเอง อย่างอื่นเหมือนกันหมดนะคะ คือครูรู้ว่ามันผิดเพราะครูเห็นรูปนี้ไว้ แล้วครูอ้าว นี่ต้องสูงสุดนี่นะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำแบบฝึกหัด มีโจทย์มา นักเรียนก็ลองไปพอตกราฟ นักเรียนก็ได้เฉลยเลย นักเรียนต้องไปทำวิธีทำอ่ะ แล้วนักเรียนก็มาเช็คกับกราฟได้ว่าสิ่งที่เราได้มันถูกหรือมันผิดนะคะ เอาไว้สำหรับดูเป็นเฉลยเราเฉยๆว่าเราคิดถูกหรือเปล่านะคะ แต่เวลาคิดต้องคิดแบบข้างบนนะ นะคะ มาดูอันนี้กันวันนี้ วันนี้เราจะมาเรียนแอปพลิเคชันของวิธีที่เราเรียนกันมาก็คือสูงสุดต่ำสุดสัมบูรณ์สูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ซึ่งโจทย์ปกติเขาไม่ถามสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ก็หรอก เขาถามสัมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเจอคำว่าปัญหาค่าสูงสุด ค่าต่ำสุดอย่างเงี้ย มันคือค่าสูงสุดสัมบูรณ์ ต่ำสุดสัมบูรณ์นะ มันคือ absolute ปกติโจทย์มันเราถาม absolute สูงสุดสัมบูรณ์ ต่ำสุดสัมบูรณ์นะ แต่ว่าเขาไม่พูดกัน เขาพูดแค่สูงสุดต่ำสุดเป็นอันรู้กันว่าสูงสุดต่ำสุดสัมบูรณ์นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูว่าทำยังไงยกตัวอย่างเช่น บอกว่าชายคนนึง คือเรื่องของเรื่องมันจะเป็นโจทย์ปัญหาอย่างเงี้ย นักเรียนต้องฝึกในการที่จะโมเดลให้เป็นโจทย์ทางคณิตศาสตร์ เพราะมันจะเป็นอย่างเงี้ย นักเรียนต้องต้องฝึกนะ ต้องฝึกมากๆเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องปิด pause ก่อน แล้วก็ไปอ่านโจทย์ แล้วก็ลองทำความเข้าใจโจทย์เอง แล้วให้กลับมาฟังครูนะคะ ดูที่ว่ารู้เรื่องไหม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังเลยนะคะ บอกว่าชายคนหนึ่งอยู่ห่างจาก เนี่ยเขาจะพูดอะไรมาอย่างเงี้ย เขาจะแบบมี condition มา แล้วก็มาเล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็อ่านไปตามนั้นก่อน มีเรือ อะไรนะ มี มีทะเลเรือ เนี่ย มี A อยู่กลางทะเล แล้วก็ B อันนี้เป็นชายฝั่ง อันนี้เป็นฝั่งนะ อันนี้เป็นฝั่ง ฝั่ง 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 แล้วก็มี B อยู่ตรงนี้ที่ใกล้ A มากสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้มาเป็นแบบนี้นะคะ ระยะหกไมล์ เสร็จแล้วเนี่ย C เป็นอีกจุดหนึ่งอยู่ในชายฝั่งที่ห่างจากเรือ สิบ ไมล์ เพราะฉะนั้น C ตรงไหน นี่คือ C ห่างตรงนี้ สิบ ตรงนี้ สิบ แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็โจทย์ตรงนี้ก็แบบเริ่มมีละพายเรือนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าถ้าพายเรือจะเร็วเท่านี้ ถ้าเดินจะเดินเท่านี้เนี่ยพายเรือจะเร็วเท่านี้ แต่ถ้าเกิดเดินก็เร็วเท่านี้ โจทย์บอกว่าเขาควรจะพายเรือมาขึ้นฝั่งตำแหน่งไหนเพื่อที่จะใช้เวลาเดินไปหา C น้อยที่สุด คือคือเรื่องของเรื่องเขาจะไป C อ่ะ มาอย่างเนี้ยมันจะช้าหน่อย มันจะใกล้สุดแต่มันจะช้าหน่อยเพราะมันพายเรือแค่สองเร็วแค่สองไมล์ต่อชั่วโมง แต่มาแบบเนี้ยมันจะไกลหน่อย เพราะฉะนั้นมันอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าเราก็ไม่รู้ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำตอบเนี่ยมันน่าจะเป็นพายเรือมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็เดินต่ออีกระยะหนึ่ง อันเนี้ยมันน่าจะดีที่สุด ถามว่าอ้าวแล้วมันระยะไหนระยะหนึ่งเนี่ยยังไง เพราะฉะนั้นโจทย์ก็ถามว่าเขาควรจะมาขึ้นฝั่งตรงไหน ถึงจะใช้เวลาเดินทางน้อยสุด โจทย์เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องมาด้วย อะไรคือตัวแปร อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการอะไรคะ ต้องการใช้เวลาเดินทางน้อยสุด แปลว่านักเรียนต้องสร้างฟังก์ชันเวลาการเดินทางมา ให้ t ให้ t เป็นเวลาที่ใช้ในการเดินทาง เข้าใจปะ เดินทางไปจุด C เดินทางไปจุด C แล้วคราวนี้ t มันจะคิดมายังไง ก็ t มันคิดได้ตั้งหลายอย่าง มันมีหลายวิธีถูกปะ มันขึ้นอยู่กับอะไรล่ะ มันขึ้นอยู่กับค่า x ว่า x มันจะมาโผล่ตรงไหน สมมุติว่าครูให้ x มาตรงนี้นะ อ่ะไม่ชัด เอาสีสีน้ำเงินนะกัน สมมุติว่าครูให้ x เป็นระยะตรงนี้ คือให้เขามาแบบเส้นสีเขียวอะมาโผล่ที่ x แล้วก็จาก x ไปเดินต่อ เพราะฉะนั้น t ของเราเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับกับฟังก์ชันของ x ละนะคะ เพราะฉะนั้น tx เนี่ย t มันจะขึ้นอยู่กับ x ละ เป็นเวลาเดินทางที่ใช้ที่ใช้เดินทางไป c โดย โดยขึ้นฝั่งที่ x ไมล์จากจุด B นึกออกปะ คือเราก็จะได้ tx ขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ tx ขึ้นมา แล้วนักเรียนก็ต้องไปหามาว่าจริงๆแล้ว tx มันคืออะไร มันมันคือฟังก์ชันอะไร นักเรียนค่อยๆวิเคราะห์นะคะ คราวนี้ tx เป็นฟังก์ชันอะไร tx แล้วคราวนี้มันประกอบด้วยสองส่วน ประกอบด้วยระยะนี้ ด้วยเวลาที่ใช้เดินทางนี้กับเวลานี้ เราใช้รวมกันไม่ได้ เพราะว่าอันเนี้ยเราเร็วสองไมล์ต่อชั่วโมง เพราะมันพายเรือ ส่วนอันนี้มันเดินด้วยสี่ไมล์ต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็คือแบ่งเป็น split เป็นสองส่วน คือเวลานะคะ ในการเดินทาง จาก A ไปสมมติอันนี้ชื่อ D แล้วกันนะ จุด D ไป D บวก เวลาในการเดินทางจาก D ไป C ก็มีสองส่วนมาบวกกัน แล้วถามว่าเวลาจาก A ไป D เนี่ยคิดมาได้ยังไง นักเรียนปกตินะ นักเรียนเคยเจอไหมตอนสมัยแบบใครๆก็รู้ว่าความเร็วคืออะไรนะ ปกติเราหาความเร็วก็คือระยะทาง หารด้วยเวลาถูกปะเราเราได้เราสามารถหาความเร็วโดยเอาระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลาเรียกว่าความเร็ว เพราะฉะนั้นเวลาคืออะไร เวลาก็ต้องเป็นอะไรคะ ระยะทางหารความเร็ว ใช่ป่ะ หารความเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนอยากได้เวลาจาก A ไป D ก็ต้องหาระยะทางอันนี้ แล้วก็หารด้วยความเร็ว ความเร็วของเราเนี่ยพายได้สองมันนั่งหารสองอ่ะเหลือแต่ระยะทาง ระยะทาง เอ ดี คืออะไร นักเรียนดูเราจะหา เอ ดี เนี่ย นักเรียนดูสามเหลี่ยมนี้มันเป็นพีทาโกรัส สามเหลี่ยมมุมฉาก เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้น เอ ดี ได้อะไร square root ของอะไรคะ x กำลังสองบวกหกกำลังสองไง ใช่ป่ะ เอ ดี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าระยะตรงเวลาที่ใช้ตรงนี้คือระยะ เอ ดี แล้วก็หารด้วยความเร็วที่ใช้ในการเดินทางจาก A ไป D ซึ่งก็คือสองนั่นเอง โอเคปะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าเวลาจาก A ไป D คือก้อนนี้ อ่ะ แล้วจาก D ไป C ล่ะ D ไป C คืออันนี้ แล้วรู้ระยะนี้ก่อน ระยะนี้ได้เท่าไหร่เราจะรู้ได้ยังไง เรารู้ว่าหมดเลยเนี่ย มันเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมุมฉากพีทาโกรัส อันนี้มันสิบ อันนี้มันหก เราก็เลยรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยแปด ถูกไหม เรารู้จักพีทาโกรัส พีทาโกรัสทำให้รู้ว่าตรงนี้มันแปด ตรงนี้มันแปด พอรู้ตรงนี้มันแปดปุ๊บแปลว่าอะไร แปลว่าตรงนี้มันก็ต้องเป็นอะไรคะ ก็ต้องเป็นแปดลบ x ไง เพราะว่าไอ้นี่มันแปด ไอ้นี่มัน x นี่ก็เลยเหลือแปดลบ x ระยะนี้เป็นแปดลบ x เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือแปดลบ x หารด้วยอะไร หารด้วยความเร็ว ความเร็วก็คือมันเดินได้สี่ถูกปะเดินได้สี่ เห็นปะ นักเรียน อันนี้เป็น ที เอ็กซ์ นักเรียนต้องผูก ต้องโยง ตรงเนี้ย นี่ นี่คือ คือความยากของโจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนต้องรู้จักการผูกแบบนี้ให้เป็นนะ แต่เวลา เพราะนี่เป็นฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาเองกับมือ เวลาเราสร้างฟังก์ชันนักเรียนต้องมาพร้อมโดเมน โดเมนคืออะไร x อยู่ระหว่างอะไรกับอะไร x เนี่ยมันไม่ได้ทุกๆใดๆ x เนี่ยมันเป็นระยะทางตรงนี้มันต้อง มันต้องเป็นบวกถูกปะ แล้วมันก็ไม่เกินอะไรคะ ไม่เกินหมดนี่เลย ก็ไม่เกินแปด มากกว่านั้นไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้มันต้องมาพร้อมกัน มันต้องมาพร้อมกันนะคะ สองอันเนี้ย สองอันเนี้ยมันต้อง มันต้องมาพร้อมกันอยู่ นะ อ่ะ แล้วโจทย์ต้องการหาอะไรนะ โจทย์บอกว่าต้องการหา x ที่ทำให้ t น้อยสุด เห็นปะต้องการหา x ทำให้ c ให้ t ต่ำสุด t ต่ำสุด เพราะฉะนั้นจะจะหาต่ำสุดยังไง ก็เรียนมาแล้วการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์ทำไงคะ หาค่าวิกฤตก่อน หาจุดวิกฤตก่อน ต้องหาจุดวิกฤต เรียนแล้วนี่ใช่ปะคลิปแรกเลย หาจุดวิกฤต หาจุดวิกฤตทำยังไงนะ จับมัน diff นักเรียนก็จับ จับอันนี้ diff แล้วก็พอ diff เสร็จ นักเรียนก็จับเท่ากับศูนย์กับหาค่าไม่ได้นะคะ ครูลองไปพอสลองทำเองนะ เดี๋ยวครูจะจะเขียนให้เลยนะคะ หลังจากจัดรูปอะไรเรียบร้อยแล้วมาได้เป็นตัวนี้ หลังจากจัดรูปแล้ว หลังจากจัดรูปแล้วได้เป็นตัวนี้ แล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็มาหาหาจุดวิกฤตนะ x คืออะไร คือจับ คือจับอันนี้เท่ากับศูนย์กับจับอันนี้เท่ากับศูนย์หรือเปล่า ข้างล่างเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะงั้นก็เป็นบวก ก็เหลือแต่ข้างบนเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อรู้ว่า สอง x ลบ root x กำลังสองบวกสามสิบหกเท่ากับศูนย์ นักเรียนก็หาค่า x มานั่นแหละนะคะ นักเรียนหายังไงก็ได้อะครูยกตัวอย่างให้ดู ย้ายมาตัวนี้ ยกกำลังสองทั้งสองข้าง อย่างเงี้ย นักเรียนก็แบบหามาเธอหามาให้ได้ ก็เป็น สาม x กำลังสองลบสามสิบหกเท่ากับศูนย์ เอาสามออกนะคะ ก็เป็น x ก็เท่ากับ สอง รูทสาม กับลบสอง รูทสาม บวกลบสอง รูทสาม แต่คราวนี้อย่าลืมว่า x เราต้องเป็นบวกไม่เกินแปด เพราะฉะนั้น สอง รูทสาม ใช้ติดลบใช้ไม่ได้ มันก็เหลือแค่จุดวิกฤตอันเดียว อันนี้คือจุดวิกฤตนะ เราจะหาค่าสุดขีดสมบูรณ์ ข้อหนึ่ง เอาจุดวิกฤตมา ข้อสอง เอาจุดขอบมา แล้วก็มาเทียบกัน จำได้ไหม ตอนคลิปแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราเอาจุดวิกฤตมาคิดเลข เอาจุดขอบมาคิดเลข เอาจุดขอบมาคิดเลข คิดเลขให้หมด คิดเลขไหน ใส่เข้าไปในฟังก์ชัน t ฟังก์ชัน t คือฟังก์ชันนี้ คิดเลขให้ครูนะคะ ครูคิดมาแล้วว่ามันคือ เฮ้ย ไม่ใช่ f สิ มันต้องเป็น t สิ ถูกปะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในฟังก์ชัน t มันก็เหมือน f กับที่เราทำนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น ห้า อันนี้เป็น สี่บวกสามรูทสามส่วนสอง อันนี้เป็น ห้า ถูกปะ เพราะฉะนั้นอันไหนน้อยสุด นักเรียนอันเนี้ย อันเนี้ยมัน มันคือ อันนี้มันประมาณนักเรียน อันนี้นะต้องเรียนสามารถคิดในใจได้นะคะ มันประมาณ สี่จุดหก ครูรู้ได้ไงว่าคิดในใจว่าอันนี้ก็เหลือสองกว่าๆถูกปะนะคะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปรูป ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่อะไรอย่างเงี้ย นักเรียนสามารถกะได้ ถ้าเกิดไม่มีเครื่องคิดเลขก็ได้สี่ มีเครื่องคิดเลขก็กดไปก็ได้ สี่จุดหก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรนะ ต้องการเวลาน้อยสุด ต้องใช้เวลาน้อยสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็ ก็รู้ว่าไอเนี้ยมัน minimum นะคะ เราเลยรู้ว่าไอเนี้ย minimum minimum เพราะฉะนั้นตอบอะไร ตอบ เขาไม่ได้ให้ตอบ สี่จุดหก เขาไม่ได้ถามค่าต่ำสุดสมบูรณ์ไม่มี เขา เขาถามนะ เขาถามว่า นี่คือถาม เขาควรพายเรือมาขึ้นฝั่งตำแหน่งใด เพื่อที่จะใช้เวลาน้อยสุด เพราะฉะนั้นคำตอบคือ x จ้ะ เขา เขา เขาถาม x เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือ ก็คือ สองรูทสาม ถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบเวลาตอบนะคะ นักเรียนต้องตอบแบบเต็มยศนะ เขาควรพายเรือ พายเรือขึ้นฝั่ง ณ ตำแหน่งห่างจากจุด B สองรูทสาม ไมล์ อย่างนี้ จึงใช้เวลาเดินทางน้อยสุด จึงใช้เวลาเดินทางน้อยสุด ถ้าเกิดเขาถามว่าแล้ว แล้วเวลาที่ใช้น้อยสุดคืออะไร คำตอบนักเรียนค่อยมาตอบว่า สี่จุดหก หน่วยเป็นอะไรคะ ชั่วโมง จ่ายชั่วโมงเลยนะ นะคะ หน่วยเป็นชั่วโมง ทำไมครูรู้ว่าเป็นชั่วโมง เพราะว่าถ้ามันไม่ชั่วโมงมันคุยกันไม่รู้เรื่อง อันนี้มันเป็นสองไมล์ต่อชั่วโมง อันนี้มันสี่ไมล์ต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยมันต้องหน่วยเป็นชั่วโมงด้วย มันถึงจะถูกต้อง โอเคนะ นะคะ อันนี้ก็คือ ก็คือข้อแรก ข้อที่หนึ่ง พูดมีสี่ข้อ ครูจะใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยนะคะ นี่คือข้อที่หนึ่ง มาดูข้อที่สอง ก่อนที่จะไปไหนเนี่ย ครูขอสรุปตรงนี้นิดนึง ตอนแรกครูไม่ได้พูดถึง เพราะนักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพ ว่าขั้นตอนในการทำโจทย์ ข้อหนึ่ง นักเรียนต้องกลับไปอ่านโจทย์ให้เข้าใจ ถ้าเกิดเขียนรูปประกอบได้ก็เขียน ถ้าเขียนไม่ได้ก็ช่างมันนะคะ อันที่สอง นักเรียนต้องสร้างตัวแปรแทนปัญหาตัวแทนแทนปริมาณต่างๆ เช่น ที่ผ่านมาเราสร้างเวลา ตัวแปรเป็นเวลา สร้าง x ขึ้นมาว่าเขาถาม อะไรอย่างเงี้ย ต้องสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็สร้างฟังก์ชันเนี่ย สร้างฟังก์ชัน สร้างตัวแปร สร้างฟังก์ชัน แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวข้อสี่เรายังไม่มี เดี๋ยวเรา เดี๋ยว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้ยังไม่มีข้อสี่ที่ตัวอย่างไปเนี่ยมีข้อห้าเลย ก็คือสร้างเสร็จแล้วก็มาหาสูงสุดต่ำสุดตามที่เคยสอบเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ เรามาอีกข้อหนึ่งอย่างนี้ นี่ บอกว่า ดูนะ นักเรียนลอง ซ้อมหยุดก่อนฟังครู นักเรียนลอง pause อ่านเองแล้วลองมาฟังครูว่าเข้าใจไหม ลองวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองซ้อมนะ เป็นของสำคัญนะ นักเรียนมาดูนี่นะ เจ้าของห้างเนี่ยต้องการกั้นบริเวณห้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด หก หกร้อย ตารางฟุต ผืนผ้า หกร้อย ตารางฟุต หกร้อย ตารางฟุต เนี่ย สมมติว่าโน้ตขึ้นไปก่อน สามด้านกั้นด้วยรั้วไม้ ด้านที่สี่ก่อด้วยอิฐ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นอิฐ อิฐ ที่เหลือไม้หมด ที่เหลือไม้ ตรงนี้ที่เหลือไม้ กั้นด้วยไม้ กั้นด้วยไม้ แล้วไงต่อ เขาบอกว่า เดี๋ยวมาเขาก็มีว่าช่างรับเหมา ค่ารั้วไม้ สองร้อย บาท ต่อฟุต อิฐ สี่ร้อย บาทต่อฟุต เนี่ย มันเริ่มมีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกอย่างทุกอย่างเป็นฟุตนะ นะคะ แล้วโจทย์บอกว่าจงหาพื้นที่ต้องควรกว้างยาวเท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่ จึงจะทำให้เสียเงินค่าใช้จ่ายน้อยสุด เป็นเงินเท่าไหร่ นั่นคือโจทย์ เพราะฉะนั้นมันเรามีแค่นี้ที่เหลือเราจะต้องสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา เขาถามรูปแรกเลยเนี่ย เขาถามอะไรนะ เขาถามจำนวนเงินน้อยสุด ค่าใช้จ่ายน้อยสุด แปลว่ามันต้องมีฟังก์ชันค่าใช้จ่ายขึ้นมา ถูกปะ ค่าใช้จ่ายมันมาได้ยังไง มันก็อ่ะไอ้นี่ยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ ฉันจะมาคำนวณได้ เราก็ต้องสร้างตัวแปร นะคะ สมมุติว่าให้นี่เป็น x ระยะ x นี่เป็นผืนผ้านี้ ระยะนี้ ระยะนี้เท่ากัน ต้องให้มาเอง เห็นปะ นี่คือมุกในการสร้างตัวแปร นะคะ ว่าเราต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาเอง นะ แล้วทีนี้เรารู้ว่าโจทย์บอกว่า พื้นที่ หกร้อย ตารางฟุต เนี่ย พื้นที่ หกร้อย ตารางฟุต ทำให้เรารู้ว่าอะไรคะ x คูณ y ต้องเป็น หกร้อย ทุกอย่างเป็นฟุตนะ นะคะ x คูณ y ต้องเป็น หกร้อย แล้วทีนี้เนี่ย เราต้องมีอะไรนะ เป็นฟังก์ชันค่าใช้จ่ายถูกปะ ให้ c เป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างฟังก์ชันค่าใช้จ่ายขึ้นมา ถูกปะ ปกติแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็แบบเอาแบบทุกสิ่งทุกอย่างมาบวกกัน ถูกไหม แต่เรารู้ว่า เอ่อ ฟุตหนึ่ง ถ้าเป็นไม้ สองร้อย บาท เพราะฉะนั้นนี้จะแบบ อันนี้ก็ สองร้อย ถูกปะ อันนี้ก็ สองร้อย x เพราะเป็นไม้ หนึ่ง ฟุต มัน สองร้อย อันนี้มัน x ฟุต ก็ สองร้อย x ด้านเนี้ย ด้านนี้เป็นไม้เหมือนกัน สองร้อย y อันนี้ก็ไอ้ สองร้อย y เพราะฉะนั้นอันนี้บวก สี่ร้อย y ถูกปะ บวก ข้างล่าง ข้างล่าง อิฐ เขาบอกว่าอิฐสี่ร้อย เพราะฉะนั้นอิฐคืออะไรคะ อิฐ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ สี่ร้อย x นี่คืออิฐ เห็นปะ อย่างเงี้ย ค่อยๆบวก จริงๆ สี่ร้อย ตรงเนี้ยมัน มันเกิดมาจาก เอ่อ สองร้อย คูณกับ สอง วาย นะ นึกออกปะ อันนี้เป็นไม้ เป็นไม้ อันนี้เป็นอิฐ อย่างเงี้ย อันนี้คือฟังก์ชัน แต่นักเรียนจะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ย ที่เราคิดเนี่ย ที่เราเรียนมาเนี่ย มันต้องมี x อย่างเดียว มัน x มั่ง y มั่ง มันเยอะ มันงง ใช่ไหม มันเยอะ เราจะต้องไงคะ เราจะต้องให้มันมีแค่ x เราถึงจะทำเป็น มันมี y มาเอี่ยว เพราะฉะนั้นเราทำยังไง วิธีก็คือเรามีความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y นักเรียนไปหามา y เราไม่ต้องการ เราต้องการ x ตัวเดียว เพราะฉะนั้น y ก็คือ หกสิบ ส่วน หกร้อย ส่วน x วิธีก็คือนักเรียนแทนเข้าไป อันนี้กับอันนี้บวกกันก่อนนะ ได้ หกร้อย x ไปแล้วนะ บวก อันนี้กับอันนี้ หกร้อย x ไปแล้วนะ อันนี้ก็คือได้เป็น สองร้อย คูณกับ สอง y คือ หกร้อย ส่วน x นี่ เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จเราได้ หกร้อย x บวก ยี่สิบสี่ นี่ อุ้ย สองแสนสี่ ส่วน x นี่คืออะไรคะ นี่คือ ซี เอ็กซ์ เห็นปะ นี่คือฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมากับมือ ฟังก์ชันอะไรคะ ฟังก์ชันของ ของอะไร ค่าใช้จ่าย ใช่ไหม นี่ไงค่าใช้จ่าย ฟังก์ชันค่าใช้จ่าย ปกติฟังก์ชันมา นักเรียน นักเรียนต้องมาพร้อม นักเรียนต้องมาพร้อม เอ่อ พร้อมโดเมนนะคะ นักเรียนต้องมาพร้อมโดเมน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียน เอ่อ x เป็นยังไงคะ โดเมน เพราะฉะนั้นเราก็จะเลยรู้ว่า x ต้อง ต้องยังไง คือ x ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกปะ เป็นศูนย์ได้ไหมไม่ได้ ถ้า x เป็นศูนย์เนี่ย ตรงนี้มันไม่ได้หกร้อยไง ต้อง x มากกว่าศูนย์ มากกว่าไปถึงไหนอะ ไปเรื่อยๆ ไม่มี ไม่มีจบนะคะ ไม่มีจบ เพราะนั้น x ก็ต้องมากกว่าศูนย์ ครูเขียน x มากกว่าศูนย์แบบฝั่งนี้แล้วกันนะคะ ครูเขียน x มากกว่าศูนย์ x มากกว่าศูนย์เนี่ย ครูบอกแล้วไง มันต้องมาพร้อมโดเมนนะคะ มันต้องมาพร้อมโดเมน ถามว่าเวลาเราคิด อ่านี้จริงๆครูวาดไปแล้ว ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ นะคะ อ่า เวลาเราคิดเนี่ย เราคิดยังไง เราต้องหาค่าวิกฤต คือเราถามว่าใช้วิธีคิดแบบข้อตะกี้ได้ไหม ที่หาค่าวิกฤต เราก็มาดูขอบไม่ใช่แล้ว เพราะวิธีนั้นน่ะมันต้องอยู่บนอะไรนะคะ เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง แล้วก็อยู่บนช่วงปิด แต่อันนี้มันช่วงเปิดนะ มันไม่ใช่ช่วงปิด ต้องระวังนะคะ แต่สิ่งที่ต้องทำก็ต้องหาค่าวิกฤตเหมือนเดิม หาค่าวิกฤต หาค่าวิกฤตก็คือจับมัน diff ยังไงก็หาค่าวิกฤตก่อน หาค่าวิกฤตนะคะ นักเรียน diff diff ได้อะไร อ่ะ หกร้อย x ตรงนี้ได้ หกร้อย ลบ ตรงนี้นะคะได้ สองแสนสี่ หารด้วย x กำลังสอง เวลานักเรียน diff นะ นะคะ เอามาเป็นตัวนี้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จับเท่ากับศูนย์ นักเรียนหา หาค่า x นะ นักเรียนลองไปคิดเอาเองนะ นักเรียนได้ว่า x ของเราเนี่ยกลายเป็น ยี่สิบ คือเป็นศูนย์ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์ข้างล่างไม่นับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในโดเมนนะ เราได้ x เป็น ยี่สิบ พอ x เป็น ยี่สิบ เนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าจุดวิกฤตมีแค่จุดเดียวคือ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นจุดวิกฤต ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วนะ ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจุดวิกฤต จุดวิกฤตเป็น ยี่สิบ จุดวิกฤตคือ จุดวิกฤตคือ คือ ยี่สิบ ตัวเดียวนะคะ พอ ยี่สิบ ตัวเดียวเนี่ย นักเรียนเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันให้ค่าสูงสุดหรือต่ำสุดมันมีตัวเดียวแล้วเราไม่สามารถที่จะแบบเอา เอาใช้แบบวิธีการหาสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์มาใช้นะ จุดวิกฤตแทนเข้าไปเลย แทนเข้าไปแล้วก็แทนจุดขอบ มันไม่มีจุดขอบให้เนี่ย เพราะฉะนั้นวิธีก็คือว่านักเรียนเช็คให้ครูว่ามันให้สูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ให้อะไร นักเรียนมาดูนะ ตรงนี้มันเริ่มจากศูนย์ใช่ป่ะ ตรงนี้มันยี่สิบ นักเรียนดูเครื่องหมายเล็กน้อยนะคะ ดูเครื่องหมาย เวลา เวลาเครื่องหมายเนี่ยถ้าเกิดมันมีอันเดียวเนี่ย วิธีก็คือถ้าเกิดนักเรียนไม่อยากที่จะแบ่งเป็นส่วนๆแล้วเอามาคูณกัน วิธีก็คือนักเรียนเอา test point เข้าใจคำว่า test point ไหม คือระหว่างเนี่ย ศูนย์กับ ยี่สิบ เนี่ย นักเรียนเลือกมาตัวหนึ่งแทนเข้าไป แล้วมากกว่า ยี่สิบ นักเรียนก็เลือกมาตัวแทนเข้าไป เครื่องหมายเป็นยังไงก็อย่างนั้นแหละนะ เครื่องหมายเป็นยังไงก็อย่างนั้นนะคะ นักเรียนลองทำดูนะ นักเรียนจะรู้ว่านักเรียนแทนเข้าไปนะคะ อันนี้เช่นครูเลือก สิบ แล้วครูแทนเข้าไป นักเรียนจะรู้ว่าอันนี้มันติดลบ ถ้าเกิดว่าครูเลือกร้อยแทนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มันบวกนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าได้เป็นแบบนี้นะ เราจะเห็นว่าฟังก์ชันที่เราเนี่ย อันนี้เป็นลด แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่มนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต่ำสุดจริงๆ มันต่ำสุด เราเลยรู้ว่าค่า c ยี่สิบ เป็นค่าต่ำสุด แล้วขยับแล้วทีเนี้ย เอ่อ แล้วมันก็มีแค่นี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เริ่มต้นมันจากอะไรสักอย่างนึงมันก็ลด หลังจากนั้นมันก็เพิ่มไปแล้วนะคะ เราเลยรู้ว่า เราเลยรู้ว่า เอ่อ c ฟังก์ชัน c x มีค่าต่ำสุด เพราะมันมีอยู่ที่เดียวไงคะ มันมีอยู่ที่เดียว ถ้าเกิดว่ามันมีสองค่าเราก็อาจต้องเอามาคิด แต่นี้มันมี มันได้จุดวิกฤตมาจุดเดียว ได้จุดวิกฤตเป็นจุดเดียว แต่เราต้องเช็คอย่างนี้ เพราะเรายังไม่รู้มันต่ำสุดหรือมันสูงสุด เรารู้แต่มันจุดวิกฤต ยังไงเราต้องเช็คนะคะ ซี เอ็กซ์ มีค่าต่ำสุด มีค่าต่ำสุดจริงมันสัมพัทธ์ แต่เพิ่มมันมีจุดเดียวก็กลายเป็นสัมบูรณ์ไปด้วย มีค่าต่ำสุดที่จุด x เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ค่าต่ำสุดหรือ minimum เนี่ย หรือ minimum ที่ต้องการเนี่ย คือ คืออะไร คือ c ยี่สิบ นั่นเอง เข้าใจครูไหม c ยี่สิบ หมายความว่าอะไร นั่นคือคำตอบคือ c ยี่สิบ ยังไง โอ้ เขาบอกว่า เรามากลับมาอ่านหน่อย จงหาพื้นที่ควรจะกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ ถูกไหม x คืออะไร x คือ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เป็น ยี่สิบ กว้าง ยี่สิบ ยาวอ่ะ ตรงนี้จะหาค่า y มาไง ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ x เป็น ยี่สิบ y คืออะไรคะ y เป็น สามสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราบอกว่า บอกว่านะคะ ควรสร้างรั้ว ควรสร้างรั้ว กว้าง ยี่สิบ ฟุต ยาว สามสิบ ฟุต นะคะ จึงเสียค่าใช้จ่ายน้อยสุด ค่ะ ไม่ใช่กว้างกับยาวขอโทษ เอ่อ ต้องบอกว่าอะไรนะ บอกว่าตรงนี้ต้องเป็นอิฐ ตรงนี้ต้องเป็นอิฐ ตรงนี้ต้องเป็น เอ่อ ตรงนี้ต้องเป็นไม้ อิฐ อันนี้ด้วย โดย โดย เอ่อ โดยใช้อิฐ อิฐฝั่ง อิฐฝั่ง x นะคะ โดยใช้อิฐ ยี่สิบ ฟุต เนี่ยต้องบอกนิดนึง ต้องบอก ถ้าไม่บอกเนี่ยไม่รู้ว่าใช้อิฐ ยี่สิบ หรือ สามสิบ แล้วเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าใช้จ่าย C ยี่สิบ นะคะ C ยี่สิบ ได้อะไรวะ เข้าไปดู ซี เอ็กซ์ นั่นคือตัวนี้นะคะ นักเรียนก็แทนค่า ยี่สิบ ใส่เข้าไปตรงนี้ เอา ยี่สิบ ใส่เข้าไป ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น สองหมื่นสี่พัน ตรงนี้ได้ สองหมื่นสี่พัน ใส่เข้าไปนะ ได้ สองหมื่นสี่พัน นี่ใส่อันนี้ บาท เพราะว่าโจทย์เขาถามไง โจทย์เขาถามว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ นักเรียนต้องใส่ไปด้วยว่ามันคือเท่าไหร่ เนี่ย นี่คือคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ ก็จะเห็นว่าข้อเนี่ยเราแอบใช้ความรู้ตรงนี้ด้วย เพราะว่าเราทำออกมาแล้วมันเป็นสองตัวแปร ต้องใช้อันนี้ให้มันเหลือหนึ่งตัวแปร นั่นคือสิ่งที่ครูเขียนไว้ข้างบนนี้ ข้อสี่ที่เมื่อกี้ข้อหนึ่งไม่มี ตัวอย่างหนึ่งไม่มี ถ้าฟังก์ชันที่สร้างมีหลายตัวแปร ให้เปลี่ยนฟังก์ชันเป็นตัวแปรเดียวโดยอาศัยเงื่อนไขจากปัญหาที่เขาบอกมา โอเคไหมนะคะ นักเรียนลองแบบไปลอง ลองทำดีๆนะ นี่มันผ่านมาสองตัวอย่างแล้วนะครู เอ่อ ทำอีกตัวอย่างให้ดูตัวอย่างที่สาม นะคะ อ๋อ มันยาวแล้วดีกว่า เดี๋ยวครูหั่นขอหั่นคลิปดีกว่า เดี๋ยวครูไปทำตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สี่ในอีกคลิปข้างหน้าให้นะคะ จะได้ไม่ยาวนะคะ งั้นคลิปนี้เท่านี้ก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ